สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ครูสาวพารู้จะพาน้องๆมาหัดอ่านสระและวรรณยุกต์กันค่ะ สระอะอ่านว่าอะ สระอา อ่านว่าอา สระอิ อ่านว่าอิ สระอี อ่านว่าอี สระอึ อ่านว่าอึ สระอือ อ่านว่าอือ สระอุ อ่านว่าอุ สระอู อ่านว่าอู สระเอะ อ่านว่าเอะ สระเอ อ่านว่าเอ สระแอะ อ่านว่าแอะ สระแอ อ่านว่าแอ สระโอ อ่านว่าโอ สระโอ อ่านว่าโอ สระอ อ่านว่าอ สระอ อ่านว่าอ สระอัว อ่านว่าอัว สระอัว อ่านว่าอัว สระเอีย อ่านว่าเอีย สระเอีย อ่านว่าเอีย สระเอือ อ่านว่าเอือ สระเอือ อ่านว่าเอือ สระเอะ อ่านว่าเอะ สระเออ อ่านว่าเออ สระอำ อ่านว่าอำ สระไอไม้มลาย อ่านว่าสระไอ สระไอไม้ม้วน อ่านว่าไอ สระเอา อ่านว่าเอา ตัวรึ อ่านว่ารึ ตัวรือ อ่านว่ารือ ตัวรึ อ่านว่าลึ ตัวรือ อ่านว่าลือ วรรณยุกต์ไม้เอก วรรณยุกต์ไม้โท วรรณยุกต์ไม้ตรี วรรณยุกต์ไม้จัตวา